เดี๋ยวมันซิกวีคยังไงวะไอ้เหี้ยอันนี้มัน เหี้ยท็อปบอยนี่หว่า อะไรแล้วใครเล่นหรอก
ด่าไง เดี๋ยวตัวนี้ไปยึดเอาไปยึดเอสจี
ปั่นจัด พี่เพชรพี่เอากำลังใจไปพี่ชาย เออก็ถือไปถือไป เออถือไปให้มันถือไปให้มันถือ ให้มันถือให้มันถือไปให้มันถือไปให้มันถือไปยืนยิงกันกูวะ เต็ม เชี่ยไม่งอยากดูท็อปบอยเลยอะ ท็อปบอยแมน
ที่ในฉันไม่ไหนแล้ววันนี้ เปิดแตกฟางได้ถือได้
อะไร รู้ไม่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 รู้
ฮะ ไหวไหวสกีนะ
ดี อายตายแล้วสกิน ตากิน
ลองลอง
ก็บอกไงบอกในเกมไง
ลองสตาร์
การสามสองได้ผมว่า
ฟางถือไปก่อนก็ได้
เอาไปถืออะพอยกาด เออพอยกาดไปผมลงคอนเนอร์
ใจโลเลยเฮ้ยคิวเลย
โลแล้วมึงจะเข้าไปทำเหี้ยอะไรล่ะครับ <laughs> บอกบอกเขาโลแต่เต็งวิ่งเข้าไปด้วยคืออะไรวะ
รอ รอเอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เหี้ยโคตรหา ของจริงวะ
ตามหน่อยตามหน่อย
กันอันนี้แหละสามสองนะครับสามสองเลยไม่ต้องไม่ต้องลองกลางหรอกใครแบบถ้ามันเข้าค่อย rotate อ่ะว่าได้อยู่
สามสองใช่ไหม
เออสามสองสามสองเซตกลางเลยพี่ การสกินก็นั่นแหละกันเอาตัวเล็กของคนกันเนาะ
พี่วิ่งบนให้ โลเลย
ไม่ยิงเหรอค่ายิงเก้าเก้าทำมาทำไมวะ
ใจเย็น
หลุดหลุดไป หลุดไปโคตรไกลเลยอ่ะเนี่ย พี่พี่ผมจะบอกพี่เติ้งนะว่าพี่ต้องเลิกเข้าข้างในเว้ยเพราะถ้าพี่ยังเข้าข้างในอ่ะเพื่อนก็ทำอะไรไม่ได้เว้ยผมจะบอกเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเล่น play shot ที่อะไรไม่ได้ถ้าพี่ยังคิดที่จะแบบใช้สกรีนแล้วถ้าพี่เข้าถ้าพี่จะเข้าข้างในพี่ต้องบอกให้คิวป๊อปเว้ย
โอเคโอเค
ไม่งั้นพี่ก็จะทำที่อะไรไม่ได้อะ เออ ผมบอกเลยไม่ไม่งั้นมันไม่งั้นพี่จะทำพี่จะทำอะไรไม่ได้เลยพี่จะแบบ play มันจะตันอย่างเงี้ยแหละผมจะบอกเลย พี่ต้องสั่งนะอืม พี่ต้องสั่งคิวแบบพี่ต้องเลือกว่าพี่จะให้คิวป๊อปหรือว่าพี่ให้ทำอะไรเนี่ยพี่เติ้งฝั่งนู้นไป ติดไอคิว มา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 ไม่ได้เอาเอาเอาไว้เองผมเลยเหรอ พี่เติ้งเนี่ยพี่เติ้งเนี่ยดูจะเล่น เออไปไปไปประสบเออให้ให้ให้แกถือให้แกถือ ให้เพชรเนี่ยแกจะได้วิ่งกลับทัน อุ้ยเร็วไปเฮียปล่อยเร็วไปไอ้ปล่อยอันนี้กดนานไป สวยจัด ไปเอาบอลเสียพอยกาด มันยิงจริงเลย
มือมือ
ไอ้เหี้ย
ได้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 จ่าเออจ่า จ่าแรปเนาะจ่าแรปเนาะ ได้ได้
เดี๋ยวผมเปิดละ พี่เข้าไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ยิงไงถ้าพี่ยิงก่อนพี่จะเข้าได้ไปอันนี้ผมบอกเลยนะ
โอเค
แบบมึงแม่งแบบคือ center มันไม่มีค่ากันหน้าพี่ยิงอัดมันได้เลย
ได้ได้
บอกไงอย่าอย่าทำถ้ายิงเก้าเก้าถ้าทำแล้วก็ไม่ไม่กล้ายิงแบบ อัดยิงอะไรฮะอย่าทำไม่แม่งเสียไม่มีประโยชน์อะ ผมเคยบอกไปแล้วอะ พี่พี่พี่ไปเข้า corner แทนผมไปคิวมาสกินหน่อยดูเล่นให้ดูพี่ไปไปไปดูเล่นให้ดูพี่ เนี่ยแค่นี้พี่เติมเนี่ย แต่กูก็ยิงเห็นไหมกูยิง open กูยิงได้แต่ของกูแค่ค่ายิงเก้าห้าแบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เนี่ยพี่แค่พี่แค่นี้เลยแบบแค่ทำคือแล้วแบบไม่และและเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโอกาสของพี่แบบ
ได้ได้
move แบบเมื่อกี้คือไม่มีแบบตลอดเลยที่พี่แบบเรียกสกรีนนะคือมันติดตลอดแล้วแบบมันยิงได้ตลอดแต่พี่ก็ไม่ไม่ยอมยิงสักทีพี่ก็วิ่งเข้าไปข้างในตลอดอะ ผมถึงบอกไงพี่จะเล่น play shot แบบไหนถ้าพี่ยังจะวิ่งเข้าในอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เว้ย
โอเค
อันนี้ผมอันนี้ผมสอนนะผมไม่ได้ด่านะผมแค่บอกวิธีเล่น ถ้าอยากเล่น play shot พี่ก็ต้องเล่นให้ได้อะ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
ถ้าไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ผมก็แค่พูดให้ฟังไง ยิงเลยสวยน้อง ชิว ไว้ เห็นไหมแค่นั้นนะเห็นไหมแค่นั้นเลยแบบไม่เห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมมันแค่นั้นเลยเพราะแม่งยังไงก็ติดติดไอคิวอ่ะ คือแบบมันแม่งแทบจะไม่มี pick dodge มันเอา point guard มากันอยู่แล้วสามสองแซนสามสองไม่ต้อง drop ไม่ต้องทิ้งในไป เออพี่ยังไงวะ
ลืมลืม
มึงจะทำคนเดียวทุกอย่าง พี่ต้องเลิกเดินเยอะพี่แม่งใช้อนาล็อกซ้ายเลี้ยงไม่ได้นะ
ปากมันเขีย
ไอ้เหี้ยพอพอบอกให้ยิงก็จะยิงลูกเดียวเลย <laughs> พอพอบอกให้ยิงแม่งก็จะ
โทษโทษโทษ
ก็จะยิงลูกเดียวแบบไม่สนทีสนแต่ พี่เติ้งสี่ห้าฝั่งฝั่งนู้นเลยพี่
ไอ้ฝั่งนู้นใช่ป่ะโอเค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 โทษ
อย่าวิ่งมั่วไม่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 ตามตัวพี่สามสองเป็นโซนขอร้องครับก่อนที่ผมจะหงุดหงิดแล้วกดออกเกมแล้วผมจะหนีไปเล่น Roblox ละผมแม่งจะเริ่มอุ่นแล้วตอนนี้ เพราะพี่ไม่กันเป็นโซนนะพี่แม่งวิ่งไปเรื่อยแบบตามตัวแบบจะไปล็อกตัวเต็มที่อะไรครับเนี่ย แค่นั้นเห็นไหมอย่าเป็นโซนแล้วจบไปแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ฟอร์แฟน โอ้ยทุเรศว่ะ ชิวเสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่ไม่อะไรไม่อะไรนั่งเลยสอง quarter สบาย เจ็ดแต้มมัน ได้เล่นดีๆ พี่ก็สั่งคิวแบบพี่พี่ต้องลากแบบไม่ใช่พี่เดินไปเดินแบบเดินวนไปวนมาเงี้ย
จ่าเลยจ่า
เออเนี่ยหยุดยิงเนี่ย lucky shot สัตว์
เป็นไกลไปโทษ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 
มึงไม่ quick stop ไปใช่มึงวิ่งไปยิงไม่ได้มันต้อง quick stop ให้เป็นอะ ถ้ามึงจะเล่นแบบวิ่งเดินยิง play shot อะมึงคือแบบสิ่งที่มึงต้องต้องทำคือหลังที่มึงจะเล่น play shot อย่างแรกเลยคือมึงต้อง quick stop ให้เป็นอะถ้ามึงไม่ไม่เป็นนี่คือ ลำบากอะกูบอกเลย เล่นไม่ได้หรอก อุ้ยสวยจัดรอดไปได้ไงวะ
สองฝั่งนะ
<laughs> เอาดิเอาดิเอาดิเป็นโซนนะก็ของพี่ไงเออเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าถ้ามันไปก็ trade อะแต่เห็นว่าพี่เพชรก็อยู่หัวพี่เต้นก็สี่ห้าเนี่ยมันเข้าปุ๊บผมก็ trade ให้คิวเห็นไหม ปุ๊บนางมาก็คืนนะ
พี่เจหัวนะ
สวยครับ เห็นไหมแค่นี้จบแล้วผมบอกแล้วเนี่ยแจนกันเป็นโซนนะแม่งไงกันได้พวกนี้แหละ สองสามไม่ work พูดตรงสองสามไม่ได้แม่งเล่น off screen ใส่อะ พี่เขาสกรีนให้มันเล่นขวามึงไปซ้าย ไปทำเหี้ยอะไรทางซ้ายว่าคุยกูไม่เข้าใจว่ะ เขาสกรีนให้ไปขวามึงก็ยังไปแม่งไปหาพี่เพชรฝั่งซ้ายเพื่อเพื่ออะไรวะ
แต่ยิงได้อยู่
กูไม่เข้าใจว่ะกูหาคำตอบไม่ได้ใครก็ได้ช่วยตอบคำถามที สวยครับ
แต่ยิงได้แต่ยิงได้
อ่าเรียบร้อย เออก็ก็มันแค่โชคดีไงถ้ามันมันไม่ได้โชคดีอย่างนั้นทุกลูกก็เลยคิวมันตะกี้น่ะ
ตั้งผมตั้งไป
มันพ่อของฝั่งอะนะ
พี่ลง corner เลยนะ
เนี่ยพี่เนี่ยแค่เนี้ยพี่แค่ยิงเก้าเก้าเนี่ยพี่ยิงแบบยึกยิงหลังไอ้คิวก็คือแบบจบแล้วอ่ะผมบอกเลย <laughs> ไม่ไม่มีคุยเลย มึงแต่ไม่ไม่ใช่ฟังฟังฟังมึงไม่ได้เลี้ยงหนีคุยมึงเอาอนาล็อกซ้ายควงยับเลยเดี๋ยวกูจบนี่กูแคปคลิปให้ฮาร์ดดูแล้วมึงไปถาม
คุณเลี้ยงหนีสกินรีไปตั้ง ไปโดนต้องเล่น
เออมึงแม่งแบบเนี่ยเนี่ยมึงดูมึงดูเนี่ยมึงเลี้ยงไงแบบมึงแบบมึงตวัดอนาล็อกซ้ายแบบปั๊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 บเดี๋ยวปั๊บอย่างเงี้ย เนี่ยมันคงจะหยุดให้มึงอยู่หรอกไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
เนี่ยแล้วทีอย่างนั้นแหละอยากเล่น point ไอสัตว์มึงก็หัดใจเย็นหน่อยดิถ้ามึงอยากเล่น point guard อะ คิวเข้าเลยคิวเข้าเลย โหลดสวย สวยคิวไปเลยพี่เพชรยาว เนี่ยพูดตรงนะชนะได้เพราะ fast break พูดตรงนะชนะชนะได้เพราะ fast break เลยพูด เนี่ยคือฝั่งนั้นแม่งเล่นไม่คมอ่ะพูดตรงถ้าฝั่งนั้นคือแบบมีตัวคมๆสักตัวหนึ่งนี่คือ ชิบหายแล้วกูพูดตรง
ใจเย็นเดี๋ยวไอ้โคหัดเออ
ก็ก็ฟังเอาสิ่งที่ผมบอกไปพี่ก็ฟังไงแบบ พี่เขาเขายืนมีบิงฝั่งซ้ายพี่จะต้องมาเล่นฝั่งขวาไงแต่สิ่งที่พี่ทำคือมึงไปเล่นฝั่งซ้ายไอ้เหี้ยเออก็ก็รู้ว่าลูกนั้นมันมันฟุกลงไงพี่มันไม่ได้ยิงลงขนาดนั้นอ่ะต่อให้เล่นเพย์คนที่เล่น play shot เก่งๆมันก็ยิงแบบนั้นไม่ได้ทุกลูกหรอกกูบอกเลย ก็ใช่ผมก็รอแกมาเอาบอลแกวิ่งไป <laughs> ใครจ่ายผมอ่ะไม่จ่ายพี่เตอร์ คิวพี่สวยคิว โหนึกว่าจะจ่ายตัวนี้
หายชิบหายเที่ยวของนี้ไปก่อน
จะมาเอาฝั่งนี้อะไรก็ฝั่งตัวเองไปดิ ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ฝั่งนี้ของกูมีมึงมั่วอยู่ตัวเดียวแล้วก็จะมา มาเอาบอล point guard ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะอุ่นแล้วนะไอ้สัตว์ เฮ้ย เออน่ะเห็นปะป๊บคิวเข้ามาดิเนี่ยใจคิวดิ เออเนี่ยเห็นปะ อ่า
จะจ่ายฟ้างเหรอเมื่อกี้
เนี่ยทำเหี้ยกูสั่นกดหมดแล้ว มาไม่เป็นเลย
มามา
ทำไมเข้ามาจะจ่ายหญิง มาพี่ตั้งไม่ต้องไม่ต้องไปกดดันว่ามึงจะต้องทำให้มันแบบ perfect ไว้มึงไม่ยังไม่เก่งมึงก็เล่นแบบที่มึงเข้าใจไปก่อนพี่เติ้ง เห็นปะเนี่ยพี่ผมผมบอกแล้วพี่เขาอยู่ฝั่งซ้ายพี่ก็ยังพยายามแบบไปเล่นฝั่งที่มีคนอ่ะพี่ไปพี่ก็ติดเด เนี่ยพี่เข้าใจไม่พี่พี่เข้าใจผมยังว่าทำไมพี่ต้องเล่นฝั่งขวาเพราะว่าถ้าแบบมีพี่เพชรฝั่งซ้ายมันก็ต้องมีตัวกันถูกปะพอพี่ไปฝั่งซ้ายไอ้ตัวกันพี่เพชรแม่งก็ต้องมากันพี่ถึงต่อให้พี่เพชรต่อต่อให้พี่จ่ายพี่เพชรพี่เพชรก็ยิงไม่ได้อยู่ดีเพราะมันกันคนเดียวสองตัว
ไม่ทันไม่ทัน ใจเย็นดิเอ้ย
ไม่ผมอธิบายผมมาใจเย็นผมแค่อธิบายว่าพี่ต้องอย่าไปเล่นฝั่งซ้ายถ้าพี่เพชรอยู่ซ้ายพี่ค่อยมาเล่นขวาไงแต่เนี่ยผมพูดประมาณสี่รอบแล้วพี่ก็ยังแม่งวนไปซ้ายเหมือนเดิมเลยไงพี่พี่เข้าใจที่ผมพูดปะเนี่ย อ่าโอเคโอเคโอเค ของกดตั้งนานอะไรที่อ่ะ
นะ กด ไม่เมื่อกี้กดดันดันนาหลอกไปเฉยๆไม่ได้โดดอะไรเลยนะ เออโอเคคุ้ม โอเคคุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งเนี้ย ได้ได้ ไม่ไม่มันมันตัวนี้มันไอโซ่ก็ได้ มันดังแปดแปดเก้า เดี๋ยวเอาไอโซ่ก่อนก็ได้ ได้ได้
ทำไมพี่พี่ไม่เข้าคอน
เออ
ทำไมพี่ยืนอยู่
เอ็กคัทก็เอ็กคัทหน่อยฟางคัทหน่อย
อ๋อ
เห็นมันยืนหลับ เล่นไอโซ่เอาก็ได้
เข้ามาพี่ บีบบีบได้นะสวยปะ
ที่ดูอ่ะที่ดู
สู้เขาข้างในอะ ให้ผมยืนยิงใช่ไหม ได้ แกใช้นาล็อกซ้ายเลี้ยงยากงอเหรอ
ไอเชี่ยจะจ่ายอืมโทษ
สวยพี่ฟ้าสวย
โทษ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 
พ่อมึงไงเหี้ย
ได้ ฟางยิง อืมนี่เดียว
สวยจัด
หาไปว่าเมื่อกี้
ช้าไป พี่ค่าพาเท่าไหร่พี่จ่ายผมแบบนั้นนะ
แปดเก้า
แปดเก้า อืมพี่ถ้าแปดเก้าพี่ต้องพี่ต้องออก speed boost ทางผมแล้วจ่ายผมด้วยแบบพี่ออกขวาแม่งจ่ายแบบบอลมันรวยอะ มันรับยิงมัน
โอเค
มันมันหา speed มันหา speed บอลไม่เจอ โอ้ยเหี้ย โอ้ตายตาย
อันอยู่
เป็นเหี้ยไม่รู้
คิวคิวคัดหน่อย ยิงยิงยิง ใหม่ดีใจเย็น
พี่พี่พี่อะเป็น point guard พี่ต้องสั่งดิพี่พี่จะมาบอกคนอื่นใจเย็นพี่คือให้คนอื่นสั่งแทนพี่มันก็ไม่ใช่บอกว่า point guard แบบบอล แต่ point guard คือจะวิ่งหาที่ยิงอย่างเดียว เออพี่ พี่ไปจ่ายผมพี่พี่พี่จ่ายผมก่อนมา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 พี่จ่ายผมก่อนมาไม่เสร็จมามา มาพี่จ่ายผมพี่จ่ายผมมาก่อนมา เหี้ยสวยแฟน สวยขอบคุณ มาไปเอาบอลไปพี่เติ้ง ไปเอาบอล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  point guard ไป พี่ไปเข้าเนยพี่แซนยืนหัวก่อน
ไม่ เออฟังถือก่อนไป
เละแล้ว ชิวเลย หลุมจ้วงเลยเหี้ยปัญญาอ่อน โหเหี้ยกดไม่ดีว่ะโทษเลย อ๋อสัตว์ ฟาวแล้ว โอ้โหจับแล้วกู โอ้ยเหมือนทำหมื่นมึงแม่งฆ่าแบบแม่งต้องชาร์จพลังขึ้นเต่าจักรวาลที่อะไรเงี้ยเสร็จ แค่แต่แบบ move แบบนี้แม่งจ่ายช้ากว่าฮิปตันเยอะเลยว่ะ ไม่เข้าใจว่ะแต่แม่งอยู่ดีๆแบบเดี๋ยวจะเร็วเดี๋ยวจะช้าแม่งเดาไม่ถูกจริงว่ะ สวยเพชร
อยู่อะนะ
อืมพี่ต้องเป็นคน trade ไป corner นะเมื่อกี้แม่งพี่เพชร trade ไปเฉย ชิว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  เอ็กเลยสวยเอ็กเอ็กเอ็ก ชิวเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เหรอ จอดไม่ได้จอดไม่ได้จอดไม่ได้คืนเอ็กก่อนเราไม่ได้นำไว้ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาแต้มคืนก่อน เล่นเล่น set play ไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเราโดน โอ้ยพี่เติ้งโอนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยลืม เอาแต้มมามาอย่างน้อยเหลือ แต้มหลักเดียวก็ได้อยู่เขาตัวนี้เข้าเลย
พี่เห็นนะ
trade พี่ต้อง trade ลง corner สวยแสน สิบแต้ม ปามาเลยปามาปามาปามาปาเฮ้ยสวยว่ะ สวยจัดพี่ชาย
มาสิบด้านมามามา
มาเหี้ยอะไรมึง มึงยังจะมามามาไอ้สัตว์ ไม่เราโดนมาสาม quarter แล้วบุกไม่ได้กันกันได้กันไม่ใช่ปัญหาหรอกผมดูกันเรากันกันโอเคแล้วเราปัญหาคือบุกตอนนี้เรายังบุกกันไม่ได้นะ มันเลยมันเลยมันเลยยากอะ ไม่ลงไม่ลงครับรีบาเลย สวยครับ X อืมตีนเฮ้ย มันเอาใครมากัน point guard วะ
อืม
โหเนี่ย ตลก โอ้พ่อง
อืม นิดเดียว
เอลี่ที่อะไรครับไม่เข้าใจ โทษเลยผม สองสามเม็ด จะจ่ายช้าว่ะโทษเลย อืมมามาพี่พี่พี่เติ้งลง corner ไปพี่เติ้งลง corner ไปพี่เพชรมาข้างหน้าผมพี่
พี่พี่ลง corner ใช่ไหม
มึงลงไปกัน corner ไป กัน corner ไปแซน corner ฝั่งนี้นะเอออ่านั่นแหละครับ สวยแซน สวยคิว เชื่อแม่งทำไมมันดูพาร์ทเหี้ยกว่าแฮร์รี่บัตตันเยอะเลยวะ เกมนี้คืองงเลยอะเกมตอนแรกแม่งยังพาร์ทดีอยู่เลยเอ๊ะ อ่ะได้อยู่ กดผิดตัวจะได้อยู่มั้งโอเคมาได้อยู่ ผมแม่งฟาวสี่ผมแม่งไม่กล้าฟาวแล้วเนี่ย
โอ้
ไม่ลงครับ <coughs> สิบแต้มชิวมาสามนาทีได้อยู่ โอ้แม่งทำอะไรอย่างนี้แม่งฟาว โทษเลยแฟนไม่ได้แตะดีดทั้งเนี่ย ผมแม่งกลัวดีดแล้วแบบแอนิเมชันมันช้าโทษเลย มาเจ็ดแต้มทันนะได้อยู่ แซนแซนเข้าแซนเข้าช่วยหน่อย อ่าสวยแซน สวยครับ สวยครับสวยมากมา พี่เพชรคันเลยพี่ โอ้โหจ่ายไปแล้ว
โอ้ยปากขำนี่
โอ้ย เพชรหัวเลยพี่หัวเลย คิวยิงนะ กดผิดว่ะ ขวยเลย แซนพี่เขานะมาเลยครับ
ขึ้นขึ้น
แม่งวิ่งไม่หลุดโทษเลยโทษเลยโทษเลย อืม
ได้เลยได้เลยได้
เก้าแต้มได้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 เก้าแต้มทันทันเล่นเร็วเดี๋ยวเพลงนี้ผมเล่นเร็วเลย <coughs> ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ถือสาม quarter มาถือ quarter ท้ายกูใครปุ่มเหี้ยพี่เพชรหัวเลยพี่ ก็แกไอ้เหี้ยแม่งก็ มันไอ้เหี้ยก็คอนกูก็สาม quarter เจาะ quarter ปะล่ะไอ้เหี้ยก็ไม่เจาะไงมันทำอะไรได้ปะล่ะก็บอกแล้วปัญหาไม่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กัน ชื่อเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ครับมา สบายไปพี่เติ้งเขาพี่ถือบอลหน่อย แก vision แกไม่ทันหรอกรอชื่อ พี่เพชรยิงเลย สวยครับ มา หกแต้มสองลูกได้อยู่กันสองเพทันไหม เบียดไว้พี่เบียดมันสวย นิดเดียวแซน โหเฮียตัวแม่งพุ่งไปไม่โดนได้ไงวะ สวยแซนสวยมาสวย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  แซนเข้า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 
สี่ห้าสี่ห้า
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวนั้นไอ้สัตว์ไปไม่ทัน สวยครับมาเลยมาเลยด่วนๆเลย ไปไปไปจะไปยืนของมันทำเหี้ยอะไรไปดิ อยากละอยากละคิวเลยเชี่ย อ๋อใช่เล่นถ่วงเวลาละ อืมชิวชิวชิวช่างมันแม่งช่างแม่ง สวยละ
ไปฟางถือก่อน
อ๋ออยากถือก็ต้องหัดถือเดี๋ยวพี่ก็ต้องเจอเดี๋ยวแบบนี้ผมตอนผมถือบอลใหม่วันแรกแม่งผมก็โดนนะ เอาจริงเจ็ดจุดสามเจ็ดจุดเก้านี่แม่งทันนะเว้ยถ้าแม่งแบบผมเราได้สามตรงนี้แล้วแบบอันนี้นะ โอ้โหเฮีย ไม่ทันละยากนะ เออไอ้เฮียเฮียเฮียแม่งคือถ้าได้สามเมื่อกี้นี่คือแล้วแม่งแบบ steal ได้นี่ผมว่าแม่งทันยังไงก็ทันอะ
ฟางถือก่อนใหม่โทษเลยโทษเลย
เออ ชิวครับ <laughs> ไอ้เหี้ย